สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ โดยครูอมรเช่นเดิมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะอยู่ในเรื่องของการบวกและก็การลบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นั่นเองค่ะ สำหรับการหาผลลบนะคะ โดยการตั้งลบแบบไม่มีการกระจายนะคะอ่าอย่างเช่นตัวอย่างแรกนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ลบด้วย สองร้อยสิบหก เท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ ในการลบนะคะ นักเรียนต้องอาตั้ง หลักให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ แล้วก็หลักร้อยตรงกับหลักร้อยนะคะ ดังในรูปเลยนะคะ จากนั้นเราเริ่มการลบโดย ด้วยหลักหน่วยนะคะ เจ็ดลบหกก็เท่ากับหนึ่งนะคะ เก้าลบหนึ่งก็เหลือแปดนะคะ ส่วนหลักร้อยก็คือห้าลบสองเท่ากับสามนั่นเองค่ะ ค่ะ เขียนแสดงวิธีการลบได้ดังนี้นะคะ ก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ลบด้วย สองร้อยสิบหก เท่ากับ สามร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ส่วนข้อสังเกตหรือการตรวจคำตอบนะคะ ก็คือ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ลบ บวกนะคะ บวกด้วย สองร้อยสิบหก เท่ากับ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ นั่นก็คือผลลบนะคะ บวกกับตัวลบเท่ากับตัวตั้งนั่นเองค่ะ ค่ะ สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ ก็คือการหาผลลบโดยการตั้งลบนะคะ ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการหาผลลบนะคะ โดยการตั้งลบมีการกระจายนะคะ อย่างเช่น สองร้อยหกสิบสี่ ลบด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ เท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือจากในรูปนะคะ คุณครูจะตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ ก็มีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะ เรามาเริ่มลบจากหลักหน่วยกันเลยนะคะ ก็คือ สี่ลบหนึ่ง เท่ากับสามนะคะ ต่อไป หกลบเก้าได้ไหมคะอ่าไม่ได้เราก็ไปยืมอะไรคะ ยืมสองนะคะ สองให้เพื่อนยืมไป ตัวเองก็เหลือหนึ่งนะคะอ่าส่วนหกเพื่อนให้มาก็กลายมาเป็นสิบหกนะคะ สิบหกลบด้วยเก้าก็เหลือเจ็ดนั่นเองค่ะ ส่วนหนึ่งลบหนึ่งก็เหลือศูนย์นั่นเองค่ะ ค่ะ เขียนแสดงวิธีการหาผลลบได้ดังนี้นะคะ ก็คือ สองร้อยหกสิบสี่ ลบด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสาม นั่นเองค่ะ ตรวจคำตอบโดยการนำ เจ็ดสิบสาม ไปบวก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่ากับ สองร้อยหกสิบสี่ แสดงว่าคำตอบเราเป็นยังไงคะ ถูกต้องแล้วนะคะ ค่ะสำหรับสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้นะคะ ก็คือการหาผลลบของจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งลบนะคะ ก็คือต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันแล้ว จึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันนะคะ โดยเริ่ม จากหลักหน่วยหลักสิบและก็หลักร้อยตามลำดับนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดในกรณีเลขโดดในหลักหน่วยของตัวตั้งนะคะ มีค่าน้อยกว่าเลขโดดในหลักหน่วยของตัวลบนะคะ ก็ต้องกระจายจำนวนจากหลักสิบไปยังหลักหน่วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เลขโดดในหลักสิบของตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าเลขโดดในหลักสิบของตัวลบนะคะ ก็ต้องกระจายจำนวนจากหลักร้อยไปหลักสิบต่อกันนะต่อไปนะคะ ค่ะมาดูต่อเลยนะคะ การตั้งลบแบบมีการกระจายนะคะ ในตัวอย่างที่สองนะคะ สี่ร้อยสามสิบ ลบด้วย สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ แล้วก็หลักร้อยนะคะอ่าเรามาดูเลยค่ะ ศูนย์ลบหนึ่ง ได้ไหมคะ ไม่ได้ ก็คือไปทำการยืมในหลักสิบนะคะ สิบ ให้เพื่อนยืม จากสามให้เพื่อนยืมไปหนึ่ง ตัวเองก็เหลือสองนะคะ ต่อไปในหลักหลักหน่วยนะคะ ก็คือจะไล่มาเป็นเท่ากับสิบนะคะ สิบลบหนึ่งก็เหลือเก้านะคะ ต่อไปในหลักสิบนะคะ สองลบเก้าได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราก็ไปยืมในหลักร้อยนะคะ หลักร้อยให้เพื่อนยืมจากตัวเองสี่นะคะ ให้เพื่อนยืมไปหนึ่งก็เหลือสามนะคะ หลักสิบก็จะกลายมาเป็นสิบสองนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ สิบสองลบเก้าก็เหลือเท่ากับสามนะคะ หลักร้อยก็คือสามลบสองก็เหลือหนึ่งนั่นเองค่ะ ค่ะ เขียนแสดงวิธีการหาผลลบได้ดังนี้นะคะ ก็คือ สี่ร้อยสามสิบ ลบด้วย สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นั่นเองค่ะ ตรวจคำตอบนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บวกด้วย สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่ากับ สี่ร้อยสามสิบ นะคะ แสดงว่าคำตอบเราถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นการลบแบบสามจำนวนนะคะ อย่างเช่น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ลบด้วย ห้าร้อยห้าสิบ และลบด้วย สามร้อย เท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ อันดับขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือให้นักเรียนนำ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า มาลบด้วย ห้าร้อยห้าสิบ ก่อนนะคะ ก็ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ อ่า จากในรูปขั้นที่หนึ่งนะคะ ลบก่อนเลย ห้าลบศูนย์ ก็ได้เท่ากับ ห้า ต่อไปนะคะ เจ็ดลบห้า เหลือ สอง นะคะ ต่อไป แปดลบห้า เหลือ สาม นั่นหมายความว่า แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ลบด้วย ห้าร้อยห้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่คะ สามร้อยยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ค่ะในขั้นที่สองนะคะก็คือนำสามร้อยยี่สิบห้ามาลบต่อด้วยสามร้อยนะคะห้าลบศูนย์ก็ได้เท่ากับห้า สองลบศูนย์ก็ได้เท่ากับสอง สามลบสามก็เท่ากับศูนย์นะคะนั่นหมายความว่าแปดร้อยเจ็ดสิบห้าลบด้วยห้าร้อยห้าสิบแล้วก็ลบด้วยสามร้อยเท่ากับยี่สิบห้านั่นเองค่ะเขียน แสดงวิธีการหาผลลบนะคะได้ดังรูปนะคะนะคะก็คือคำตอบเท่ากับยี่สิบห้านั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ